Aroma Master Championship of Roasting Torry's Phuket Wonders ขนมไฮไลท์เลยขนมตุ๊กตาปลา Signature ภูเก็ตเป็น white chocolate ช็อกโกแลตนครศรีธรรมราช หลังจากที่เราแวะเดินถ่ายภาพเล่นช่วงเช้าบริเวณถนนถลางและซอยรมณีย์นะครับ ก็เดี๋ยวมาแวะ จิบกาแฟกันหน่อยดีกว่ายามเช้าครับกับที่นี่ครับ Rush Coffee เขาบอกว่าร้านนี้ได้รางวัล Thailand Champion Roasting ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่โควิดเลยนะ เรามาดูว่าหลังโควิดแล้ว กาแฟเขายังจะได้แชมป์อยู่หรือเปล่า สองพันสิบเก้า Thailand Aroma Master Championship of Roasting Rush Coffee Phuket อันนี้ origi original ของร้านเลย
ของเด่นเลยครับ
โอเคครับ เอาตัวนี้แหละครับ Whole Bean อันนี้กาแฟประเทศอะไรนะ
จะมีเอทีบราซิลไทยเป็น double blend ครับเอามา blend
อ๋อเอามารวมกัน ได้ครับ เอาอันนี้หนึ่งแก้วครับ
ได้ครับแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท อ่า สแกน ครับ สำหรับบรรยากาศในร้าน Rush Coffee นะครับ นอกจากเขาจะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีเบเกอรี่และก็ครัวซองด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถแวะดื่มกันได้นะครับ ร้านนี้มีกาแฟหลากหลายพันธุ์ทั่วโลกเลยครับ และที่สำคัญมีใบด้วยครับ มีใบ cert จาก Coffee Quality Institute ด้วยนะครับ ก็คือรับประกัน มีใบ ผ่าน บรรยากาศดีมาก ไม่มีใครเลย มีแต่ Grab เขาเปิดแปดโมง เราน่าจะเป็นคนแรกๆ
แก๊ปเต็มหน้าร้าน
แต่ Grab เต็มหน้าร้านเลยนะ ไม่ธรรมดา มาแล้วนะครับสำหรับ เมนู Ice Americano Regular Original Whole Bean ของ Rush Coffee ที่ผ่านการชนะเลิศปี สองพันสิบเก้า มา อันนี้เนี่ยก็เป็นกาแฟผสมของประเทศเอธิโอเปีย บราซิล แล้วก็ประเทศไทยเป็นอาราบิก้าหมดเลย คั่วกลางทั้งเม็ด เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อ่านั่นแหละ
กินแล้วเหมือนได้ไปสามประเทศ อร่อย ผ่านมาก แปดสิบห้าบาท ถูกกว่ากาแฟตรานางเงือก ผ่านครับ Rush Coffee ซอยรมณีย์ ถ้าต้องการ boost ร่างกายแบบแชมเปี้ยน แนะนำ Rush Coffee Rommani ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ทีมงาน หลังจากที่ไปพักผ่อนกันเมื่อคืน ถนนรมณีย์ซอยรมณีย์ยังมีอีกหนึ่งร้านเด็ด นี่ครับ ชื่อว่าร้าน Torry Ice Cream Torry's Phuket Wonders
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสองท่านมีโต๊ะสำหรับสองท่านอยู่ด้านนี้เลย
สองที่ครับ
เป็นจอยนี้ดีไหมคะถ่ายรูปสวย <laughs> แนะนำเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขอนะคะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ อ่าโซนนี้ถ่ายรูปสวยครับ
เคยมาทานกันหรือยังคะไม่เคยเลยยินดีต้อนรับสู่
ไม่เคยครับ
Torry ไอศกรีมนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต
ครับผม
recommend เมนูให้เลยค่ะ
ครับ
ในส่วนของหน้าแรกจะเป็นเมนูที่เป็น signature ของที่นี่นะคะจะมีเป็นบิโกหมอยโอเอ๋วบิโกหมอยครัวซองค่ะโค้กแล้วก็เจ้าซอค่ะ
บีโกหมอยนี่เป็นยังไงครับ
บิ๊กหมอยนี่จะเป็นอ่าข้าวเหนียวดำค่ะเสิร์ฟคู่กับไอศกรีมกะทิอัญชันค่ะซึ่งภาษาจีนนะคะฮกเกี้ยนก็จะเรียกว่าบิโกหมอยใช่ค่ะชื่อจะแปลกๆเออใช่ค่ะมันมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนค่ะต่อไปหน้านี้นะคะจะเป็นเมนูคลาสสิกของทางร้านค่ะจะมีพวกซันเดย์นะคะ
อ๋อ อ๋อ เป็นจีนฮกเกี้ยน
banana split earth cake หรือไม่ก็ชีสเค้กค่ะตัวนี้แนะนำเลยนะคะ
ครับผมเข้ามาในร้านนะครับผมก็เหมือนได้ฟังบรรยายสรุปครับครบทุกเมนูเลยครับน้องพนักงานร้าน Torry บริการดีมากเลยครับถ้าเจ้าของร้านมาดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับให้คะแนนคนนี้เต็มสิบไปเลยนะครับหลังจากที่ผมฟัง brief บรรยายสรุปครบทุกเมนูครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าผมจะกินอะไรนะครับเพราะว่าเราจะสั่งตรงนี้ไม่ได้ครับเราต้องไปสั่งที่เคาน์เตอร์ครับ
ลูกค้านั่งกันเป็นโต๊ะเบอร์สิบนะคะ
เบอร์สิบขอบคุณครับ
ค่ะมีอะไรให้ช่วยเรียกได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณครับพนักงานบริการดีมาก present แบบ
แน่น
อัดแน่นเป็นแพ็กเกจมาเหมือนอารมณ์แบบกดปุ่ม start แล้วก็ปุ๊บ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 ยิ่งกว่า Chat จี พี ที วันนี้เราก็ต้องเป็น original อยู่แล้วครับ มาร้านแบบนี้จะกินอะไรแปลกๆไม่ได้ครับ ก็ที่เขาแนะนำอะไรนะ บีโกหมอย ข้าวเหนียวดำพันดี คัดสรรมาแล้ว กับ โอเอล
โอเอ๋ว
โอเอล โอเค ไปสั่งกัน เดี๋ยวเลือกไอศครีมก่อน หลังจากที่ผมนะครับได้รวบรวมข้อมูล research ทุกอย่างจนตัดสินใจได้แล้วครับว่าวันนี้จะสั่งอะไร ก็เดินตามไปที่เคาน์เตอร์ตามที่น้องเขาเรียกให้เขากวักมือเรียกแล้วครับ เราก็ไปที่เคาน์เตอร์เลยครับสำหรับโต๊ะเบอร์สิบของผม เธออันนี้ด้วย จะได้สั่งถูก Taste of Phuket เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนก็คือเขาแคปรูปมาเลย ต้องจะเอาบีโกหมอย คือไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่แคปรูปมาแล้วสั่ง
นะคะโคมโคมโอโคมไฟตรงนั้น
ตรงนี้แหละครับโคมไฟครับ
รับอะไรบ้างคะ
เอาบีโกหมอยครับ
มีกระหมอยหนึ่งที่ค่ะ
ครับโอเอลครับ
โอเอลรับเป็น original หรือยูสุดีคะ
มันต่างกันยังไงครับ
ถ้า original จะออกหวานค่ะ ถ้ายูสุจะออกเปรี้ยวหวานค่ะ
original ครับ
original ค่ะ
เท่านี้ครับ
ได้เลยค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มเติมไหมคะ น้ำเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่นะคะสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ครับ เป็นสแกน
สแกนจ่ายด้านหน้าได้เลยนะคะ
รับบัตรเครดิตไหมครับ
รับค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเป็นบัตรเครดิตครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ ที่นี่รับบัตรเครดิตด้วยนะครับ อันนี้น้ำอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ
อ๋อ เป็นน้ำเปล่ายี่ห้อ Torry
ขอบคุณค่ะเสิร์ฟให้ที่โต๊ะพร้อมกับขนมส่งให้ที่โต๊ะเลยนะคะขอบคุณ
ครับผม อ๋อ โอเคขอเป็นแพ็คใส่กล่องให้หน่อยใส่ถุงกลับบ้าน
ได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ ก็คือที่นี่เนี่ยมีขนมเป็นของฝากขายด้วยนะครับ ท่านใดที่จะซื้อก็ได้ นี่ขนมไฮไลท์เลยขนมตุ๊กตาปลาตัวนี้ครับ นี่ มีสองไส้นะ ไส้ถั่วแดงกับไส้สับปะรด ใครชอบ original ก็เป็นถั่วแดง หรือชอบหวานเปรี้ยวก็เป็นไส้สับปะรด แล้วก็มีเต้าซอขนมหน้าแตก มีน้ำปลาหวานด้วยนะ ขายทุกอย่างเลย คือตอนนี้แค่ สิบโมงสิบนาทีนะครับ โต๊ะว่างแค่โต๊ะเดียว อ๋อ ไม่สิ ไม่มีโต๊ะว่างแล้ว เปิดร้านได้ สิบ นาทีก็ไม่มีโต๊ะว่างแล้ว
เลยทำมาจากข้าวเหนียวดำนะคะ
ครับผม
คุณแม่คุณ
ครับ
Torry เจ้าของร้านต้มข้าวเหนียวเองทุกเช้าเลยเนาะใช้
โอ
่ ส่วนอันนี้เป็นโอเอ๋วค่ะ ทางร้านใช้เป็นเมล็ดโอเอ๋วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนตัวท็อปปิ้งก็เป็นถั่วแดงออร์แกนิกค่ะ ทางร้านจะไม่ผสมแบบกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยนะคะ
โอเอลนี่มันคืออะไรนะครับ
อ่าโอเอ๋วอะค่ะ ตัวเมล็ดของเขาค่ะจะคล้ายๆกับอ่าเมล็ดมะเดื่ออะค่ะ ใช่
อ๋อ คล้ายๆมะเดื่อ
ใช่ค่ะ เอาเมล็ดข้างใน
อยู่ในไอศครีมเหรอครับ
อ่าอยู่ด้านในตรงนี้ค่ะเป็นวุ้นสีขาวๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้ใส่ผงวุ้นเลยนะคะทำมาจากเมล็ด
อ๋อ โอเอล
ตัวนั้นเลยใช่ค่ะโอเอ๋วเอามาขยี้น้ำให้เกิดวุ้นนะคะใช่ทานให้อร่อยนะคะมีอะไร
ขอบคุณครับ เร็วมาก นี่ครับ อ่ะ แนะนำทีละอัน signature บีโกหมอย ที่ดังในหมู่นักท่องเที่ยว แล้วเขาก็ชอบ cap กันมา ก็คือเป็นข้าวเหนียวดำราดกะทิกับไอศกรีมกะทิอัญชัน คุณแม่เจ้าของร้านตื่นมาต้มเองทุกวัน นี่คือสาเหตุที่ร้านเปิด สิบโมง เพราะว่าต้องต้มข้าวเหนียวก่อน เข้มข้น อืม ผ่าน signature ต่อไป Taste of Phuket โอ เอล โอเอล คล้ายๆมะเดื่อเอามาขยี้เป็นวุ้น อันนี้ไม่ใส่ผงวุ้นเลย ออร์แกนิก อืม กินกับถั่วแดงไอศครีม โอเอลเชอร์เบต คือถ้าเกิดบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ก็คือแบบคลายกระหายมาก อันนี้ที่สั่งก็คือไม่ได้เปลี่ยนไอศครีมเลยนะครับ เป็น original เลยที่ร้านทำยังไงก็คือสั่งอย่างนั้นเลย อืม รีวิวบีโกหมอยกับโอเอลอย่างที่เห็นครับ ไม่เหลืออะไรเลย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อร่อยมาก ร้อนๆแบบนี้มาถนนถลาง Rommani ไม่รู้ไปไหน Torry ไอศครีม แอร์เย็นๆ ไอศครีมหวานๆ ก็กินเสร็จแล้วนะครับ สามารถซื้อของฝากไปฝากได้ด้วย Torry ขอบคุณนะครับ อร่อยมาก จองผ่านแอป คิว คิว ได้ด้วยนะครับ Torry ถ้าเกิดใครที่จะจองคิวล่วงหน้า ตอนเช้าคนยังน้อย
หนังสือให้ค่ะ
เต็มสิบให้สิบเลย ชอบพนักงานบริการดีมาก ร้านบรรยากาศดี ราคาเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับและบริการครับ อีกหนึ่งร้านในซอยรมณีย์ครับ เป็นร้าน The The Brew Coffee and Crafts เขาบอกว่ามีคราฟช็อกโกแลตที่อร่อยทำมือ signature จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือรถแกร็บหมดเลยนะ มาเร็ว เราเข้ามาในร้านนี้นะครับ มาถึงปุ๊บครับ เจอน้องพนักงานเขาก็ present อีกเช่นเคยครับสำหรับร้าน W Coffee นะครับ ร้านนี้จะขายช็อกโกแลตเป็นหลักเลยนะครับ เป็น major หลักของร้าน signature เลย ใครมาร้านนี้ก็ต้องสั่งช็อกโกแลตครับ นอกจากนี้ก็ยังมีช็อกโกแลต craft นะครับ เป็นก้อนแบบนี้ครับ เป็นคำๆให้เราได้เลือกทานกันด้วยครับ ก็คือนอกจากจะขายเครื่องดื่มแล้วนะครับ ก็มีช็อกโกแลตแบบเป็นแท่งแบบนี้ซื้อกลับบ้านได้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลตทางใต้หมดเลยนะครับ มีช็อกโกแลตนครศรีธรรมราช แล้วก็มีช็อกโกแลตตรังด้วยนะ เพิ่งรู้ว่าตรังปลูกโกโก้ได้ด้วย มาแล้ว อันนี้ก่อน อุ้ย เกือบไปแล้ว signature ช็อกโกแลตครับ เป็น dark โกโก้ dark chocolate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช็อกโกแลตนี้มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช กินแล้วนะ ทั้งช็อกโกแลตแล้วก็นมผสมกลมกล่อม
แบบที่เป็นของ
ไม่มีน้ำตาลเลย ก็คือเป็นนม เป็นนมกับช็อกโกแลตเลย
จืดเหรอ
ไม่จืด ก็ ก็จืด อืม
อร่อยไหม
อร่อยเข้มข้น เพิ่งเคยกินช็อกโกแลตนครศรีธรรมราช
อืม
กินแล้วแบบเข้มแบบคนใต้ เราสั่งเพิ่มอีกหนึ่งคำ เอาไปก่อน เขามีช็อกโกแลตแบบเป็นคำแบบนี้ขายด้วยนะครับ นี่เราเอาเป็นแบบ signature ภูเก็ตเป็น white chocolate ครับ
หนึ่งคำเท่าไหร่
หนึ่งคำเจ็ดสิบห้าบาท จริงๆเขามีหลายรสนะเออเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
หนึ่งคำเจ็ดสิบบาท จริงๆเขามีหลายรสนะ มันต้องกินทั้งคำนะ
หยิบกินเลย
มันต้องซ่อมแล้ว เจ็ดสิบบาท white chocolate signature ภูเก็ต จริงๆ ร้านนี้เนี่ยสโลแกนของเขาก็คือเป็น Coffee Meet Chocolate นะครับ เขาขายทั้งกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลต แต่ที่เป็น signature ของเขาก็คือเป็น Craft Chocolate ช็อกโกแลตนครศรีธรรมราช เป็น prop เฉยๆครับ ออกมานั่งเป็น prop เฉยๆครับ <laughs> drip ไม่เป็นครับ drip กาแฟไม่เป็นครับ มานั่งเป็น prop เฉยๆ